สวัสดีครับพามาชมบรรยากาศการทำงานของพวกเรานะครับวันนี้เราเริ่มประกอบถัง200ลิตรนะครับเป็นรุ่นเบสิกที่พี่จ่าจะทำออกมานะครับแต่ มันจะเน้นไปที่ความทนทานอย่างที่พี่จ่าบอกนะครับเตาผู้ใบพี่จ่าไม่มีท่อแก๊สนะครับไม่มีท่อแก๊ส นะฮะไม่ต้องไปหาไม่เจอหรอกนะครับให้ลูกค้าไปลูกค้าก็งงพี่จ่าเผาถ่านกลัว เตาตุ่มไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวมีเทคนิคอยู่อันนี้พี่จ่าก็มาต่อถังนะครับนี่รุ่นนี้รุ่นที่พี่จ่าทำเป็น รุ่น อะไรนะ เดคอน V4 ตัวตั้งแนวตั้งตัวนี้คือถังต่อนะครับนี่คือตัวที่พี่จ่าบอกว่าทำไมมันแตกต่างกับรุ่นตัวธรรมดานะครับเดี๋ยวธรรมดามาให้ดูธรรมดาก็จะเตี้ยวันนี้นะครับ ก็เรียกเตาแคะก็คือเป็นทรงปกติเห็นไหมความสูงแตกต่างกันเยอะเลยนะครับนี่คือบรรจุถ่านเข้าไปได้อีกอย่าคืออย่าให้สูงเกินไปนะครับสูงมากไปเนี่ยมันทำงานลำบากนะครับมันยัดฟืนลำบากมัน อะไรหลายอย่างนะครับแต่นี้ก็โอเคอยู่คือว่าใส่ได้เทได้แล้วก็ตัวที่ห่อหุ้มพี่จ่าเนี่ยเป็นตัวที่หุ้มแบบแข็งแรงมากเลยนะครับก็สามารถ โยนวางนอนได้นะครับทางนี้ก็จะเป็นตัวที่ไส้พี่จ่าหนาตึกเลยดูนะครับ หนานะครับหนา5 มิลเลยนะครับ กิ้วกิ้ว นี่นะครับเราใช้ตัวเชื่อมเอเดลีนะครับสามารถเชื่อมนะครับเชื่อม เหล็กบางได้นะครับนี่คือไส้ของเขานะใครจะสั่งไส้อย่างเดียวก็ได้นะครับไส้ก็มี แบบประกอบให้เสร็จเลยนะครับแล้วก็ไม่มีท่อแก๊สใครอยากไปเสริมท่อแก๊สก็แล้วแต่ตามใจนะครับไม่ว่ากันไปเสริมได้เลยหากต้องการแบบนี้พี่จ๋าก็จะบอกสูตรให้ทำยังไงนะครับ ว่าไม่มีท่อแก๊สแล้วมันเป็นยังไง เห็นไหม โอเคนี่เลยบรรยากาศทั่วๆไปก็ประมาณนี้นะครับพี่จ๋าก็ทำเอาไว้ แล้วหนึ่งใบนะครับก็ มีเสร็จไปแล้วหนึ่งใบตัวอย่างนะครับ นี่ตัวนี้นะครับแบบหุ้มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดฝาให้ดูแห้งแล้วมั้ง ให้ดูภายในกันนะครับ ของแถมที่ให้ไปนะครับก็จะมี ประเก็นเซรามิกไฟเบอร์ตรงนี้นะครับ ในชุดในถุงนั้นนะครับของแถมแล้วก็รองพื้นด้วยเซรามิกไฟเบอร์อีกชั้นหนึ่งข้างล่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปีกเป็นแหวนรองรับนะครับในการใช้งานก็คือเราใส่ประเก็นตัวนี้เสร็จปุ๊บปิดฝานะปิดฝารัดเข็มขัดให้แน่นนะครับใส่ฟืนก่อนนะครับใส่ฟืนเสร็จปิดฝารัดเข็มขัดให้แน่นนะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยใส่ทรายหรือดินก็ได้นะครับใส่ดินใส่ทรายเพื่อเป็นการหุ้มมันในตัวหมายถึงคล้ายๆกับฉนวนตัวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ความร้อนสูญเสียไปด้านนอกจนหมดนะครับก็คือแบบกักความร้อนเอาไว้ถ่านเราจะสุกทั่วนะครับและเตาพิจาไม่มีท่อแก๊สนะครับไม่มีท่อแก๊ส นะครับนี่คือสูตรที่ลูกค้าเท่านั้นที่จะรู้นะครับไม่ต้องไปเจาะนะครับไม่ต้องไปเจาะห้องระบายนะครับ นี่คือตัวเล็ก อันนี้คือตัวต้นแบบนะต้นแบบที่จะทำคลิปเอาไว้ตัวนี้ 5,000 จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางเฉพาะเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับตัวนี้รับรองได้ใช้ได้ยาวนานเพราะว่าไส้พี่จะเน้นความแข็งแรงทนทานนะครับก็คือไส้5 มิล นะครับผมนี่เป็นรุ่นเก่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เดียรันบอยส์นะครับทำกับข้าวได้นะครับสำหรับคนที่มาเม้นพี่จ่ามีอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับโปรไฟล์หมาปากหมามันโปรไฟล์มันนั่นแหละพี่จ่าทำทุกรุ่นว่าทำได้ 7-8 รุ่นแล้วจริงๆแล้ว30 กว่าครับถ้าย้อนไปดูเมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับมันเป็นสิทธิ์ของพี่จ่านะครับพี่จ่ามีสมองมีมือมีความสามารถมีปัญญาทำเพื่อเป็นต้นแบบให้คนอื่นเอาไป ต่อยอดแนวทางในการประกอบอาชีพ คุณอยากทำทรงอื่นแบบไหนไหนก็ทำไปนะครับของพี่จ่าเองก็มีแบบ basic อันนี้คือดูแลคนงานให้เขามีงานมีรายได้มีอาชีพพี่จ่าทำไว้ไม่ต้องมีเสีย นึกอยากจะเผาเองก็เอาไปเผาที่มันเผาได้ก็เท่านั้นเองนะครับ ก็รุ่นใหญ่เล็กมีหมดนะครับ มีทั้งไส้มีทั้งอะไรแบ่งปันด้วยนะครับผม หากใครที่สนใจตอนนี้ก็เชิญเลยนะครับพี่จ่าเผื่อท่อไว้ให้1 เมตรเลยนะครับ แล้วก็การตั้งไส้พี่จ่าจะไม่ตั้งเหมือนตั้งขี่กันจะตั้งทะลวงเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็แบบตัวยาวแบบนี้ใครสนใจก็7ใบเทากับอีก1ใบม่วง ก็คือได้ความยาวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับผม ทีนี้สาขา2นะครับ สาขา2ที่ พุทธมณฑลสาย4นะครับใครอยากมารับเองก็ได้นะมีส่วนลดให้หมายถึงเตานะครับ ตัวขนาดนี้ ตัวนี้5ใบเทาจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ใครสนใจก็รีบจองภายในเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผมเจริญพร